เดี๋ยววันนี้เรามาดูคะน้าหนอนค่ะ เดี๋ยวพี่ต้องตัดทิ้ง คะน้าช่วงหน้าร้อนเนี่ย ใบจะไม่ค่อยงามค่ะ ถ้าปลูกแบบธรรมชาติโอกาสที่จะ ได้กินก็ยากนะคะ ถ้าไม่พ่นยา ยาก็มีหลายชนิดนะ ขึ้นอยู่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหน มันจะมีทำจากน้ำส้มควันไม้ ทำจากน้ำส้มสายชู ผักคะน้าจะเป็นหนอนสีเขียวมากกว่า ที่ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเอามุชินะ มุชิก็คือแมลง เอามุชิ ก็คือหนอนเขียว ขนาดเราคุมเน็ตแล้วก็ยังเอาไม่อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวไม่เป็นไร เราเลี้ยงรอช่วงอากาศให้มันเย็นๆ ช่วงนี้ถ้าปลูกผักหน้าร้อน พวกผักกินใบจะไม่ค่อยได้กินหรอกค่ะ แต่ถ้าเราปลูกกระถาง แล้วก็ควบคุมให้ดีก็โอเคใช้ได้ค่ะ แต่นี่คือถ้าเราปลูกภาคพื้นดินก็โอกาสรอดนี่ก็ยากเหมือนกันนะ ด้านนี้พี่ตัดทิ้งหมดแล้ว เหลืออีกด้านขวามือด้านโน้นท้ายๆแปลง เดี๋ยวต้องรอประมาณสักสองสามอาทิตย์เดี๋ยวพี่มาดูว่าต้นมันโตพอที่จะตัดก้านทิ้งหรือเปล่า ค่ะ อันนี้ต้นที่เขาตายค่ะ ต้นกล้าที่เขาตาย ตายเยอะเหมือนกัน รอดมานิดนึงค่ะ แต่ก็พอเก็บกินได้ค่ะ